สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง วันนี้ดิฉันจะขอนำคำเตือนจากหมอปลายพรายกระซิบมาเล่าสู่ท่านฟัง เป็นคำเตือนที่ไม่ใช่แค่เรื่องของภัยธรรมชาติ แต่เกี่ยวพันกับแรงกรรม และพลังงานบางอย่าง ที่อาจจะทำให้สิ่งที่เราคิดว่าปลอดภัยที่สุด กลายเป็นภัยเงียบที่ร้ายแรงที่สุดในชั่วพริบตา คำเตือนเรื่องของเขื่อนที่บางคนอาจจะมองข้าม แต่หมอปลายกลับบอกว่า กลัวเขื่อนแตกยิ่งกว่าน้ำท่วม และยังบอกวิธีให้พวกเราทุกคน ช่วยกันลดแรงของภัยนั้นลงได้ เรื่องนี้จะจริงหรือไม่ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ดิฉันขอชวนทุกท่าน เปิดใจรับฟัง เพราะนี่อาจจะไม่ใช่แค่คำทำนายธรรมดา แต่มันอาจจะเป็นเสียงกระซิบสุดท้ายจากเบื้องบน หมอปลายพรายกระซิบได้รับเชิญมาในรายการ I Know You Know ของคุณพีททองเจือ ในรายการได้พูดถึงมนุษย์ต่างดาว เรื่องราวลี้ลับทั้งในโลกและนอกโลก ใน อี พี หมอปลายนี้ ท้ายรายการ คุณพีทได้มาร่วมพูดคุยเรื่องพีระมิด และเสริมเรื่องราวที่หมอปลายได้เคยทำนายเอาไว้ โดยเผยว่าเสียงมาบอกตนให้คุยกับต้องคาราเมลเรื่องเขื่อน คุณต้องคาราเมลก็ได้บอกว่ามีน้องคนหนึ่งในกลุ่มทักผมมา เขาบอกว่าพี่ต้องหนูกลัวเรื่องเขื่อน แล้วนี่หมอปลายก็ทักขึ้นมา ก็คือว่าสมมุติถ้าหลังจากนี้มันมีรอยแยกเกิดขึ้นอีก หรือได้มีการเคลื่อนไหวอย่างที่หมอปลายเคยบอกเอาไว้ เดี๋ยวคราวนี้เขื่อนมันจะอาจมีปัญหาได้ คุณพีททองเจือจึงบอกว่าบอกเลยนะสำหรับผมเขื่อนน่ากลัวกว่าทะเลอีกมาก ทะเลเขาถอยร่น แต่เขื่อนเขาบุกเข้ามาหาเมือง หมอปลายจึงบอกว่าจริงค่ะ ปลายไปเขื่อนมาล่าสุด ปลายเข้าใจอารยธรรมโบราณจากเขื่อนนั้น คือเขื่อนเชี่ยวล้าน ปลายไปเพราะจะไปทำพิธีเกี่ยวกับโนรา ท่านก็สื่อสารเหมือนล่อให้เราไปตรงนั้น เพราะปลายจะไม่ไปเขื่อนเลย ปลายกลัวเขื่อน เป็นสิ่งที่ปฏิญาณกับตัวเองว่าจังหวัดกอไก่ไม่ไปเด็ดขาด เขื่อนใดๆก็ไม่ไปเด็ดขาด ยิ่งทางใต้และมีเขาจะไม่ไป ฉันจะไม่ไปลงที่นั่นเด็ดขาด รู้สึกว่ามันพร้อมที่จะโดนดึงตลอดเวลา คุณพีทบอกว่าผมก็รู้สึกแบบเดียวกัน เพราะพื้นที่ในลักษณะนั้นมันรอคอยที่จะเกิดเหตุ หมอปลายจึงตอบว่าใช่ค่ะ ตรงนั้นมันเหมือนมีหลายจิตหลายวิญญาณ พอเข้าไปปุ๊บ ที่เมฆเหมือนมีเสียงผู้ชายเขาพูดว่าที่นี่คนตายเยอะนะ ปลายก็เริ่มมองซ้ายมองขวา พูดทำไม จากนั้นปลายก็พยายามมองหาว่าเสียงมาจากทางไหน ปรากฏว่าเสียงเขาอยู่บนฟ้า เมฆเป็นตาเลย มีผมฟูฟู รู้เลยว่าเป็นผู้ชาย ปลายก็บอกกับเขาว่าต้อนรับหนูนะ อย่าให้หนูเป็นอะไร หนูต้องมาทำงานอยู่ที่นี่ห้าวัน เขาก็หายไป พอลงแพปุ๊บ ปลายก็เอารูปที่ปลายถ่ายจากท้องฟ้าตอนนั้นไปให้เจ้าของแพดู เจ้าของแพก็ลากปลายเข้าไปดูรูปรูปหนึ่ง คือใช่เลย พ่อตาโจงโดง เขาคือเจ้าที่ที่นั่น แต่ใหญ่กว่าเจ้าที่เขื่อนที่ปลายเคยไปสัมผัสมา เขาใหญ่ชนิดที่เหมือนมีเมืองยักษ์อยู่ข้างล่าง ตอนขากลับ ท่านก็ชี้ให้ดูว่าตรงนั้นมียักษ์อยู่แล้ว แล้วข้างล่างมันมีเสาใหญ่ๆ คล้ายกับเสาโรมันอยู่ข้างใต้ คุณพีทบอกว่าถ้าเป็นเสาโรมันก็เป็นเสาพีระมิด หมอปลายจึงตอบว่ามีทั้งล้ม มีทั้งตั้ง มีหินใต้เขื่อนเต็มเลย คือน้ำมันมาเราก็ยังเก็บกันอยู่ไว้ข้างล่างนะ ปลายก็ไม่เคยเจอแบบที่เขามาให้เห็น และชี้ให้ดูขนาดนี้ คุณพีททองเจือ ผู้ฝึกปฏิบัติ จนสามารถมองเห็นสิ่งลี้ลับได้เช่นกัน แต่ก็อยากจะมีพลังมองเห็นได้ลึกเหมือนหมอปลาย พร้อมแนะวิธีช่วยชะลอภัยพิบัติให้ทุเลาเบาบางจากหนักเป็นเบา คุณพีทบอกว่าการบ้านสำหรับผม คือผมต้องไปฝึกยังไงให้ตามหมอปลายให้ทัน ตัวผมเห็นภาพตามที่หมอปลายเล่า แต่ผมเข้าไปลึกแบบหมอปลายไม่ได้ หมอปลายจึงตอบว่าพี่พีทต้องไปหาหินมาเสริมพลัง ความถี่จากคลื่นในตัวของพี่พีทจะครบแล้ว ขาดแต่หิน แต่ก็ระวัง จะเอาหินผิดอันมา ก็ต้องเลือกให้ถูก พี่พีทปฏิเสธหินไม่ได้ ยังไงก็ต้องมี พี่ต้องเริ่มมีหินเข้ามาแล้วเหมือนกันใช่ไหม เหมือนเริ่มมีหินอุกกาบาตเข้ามาหา คุณต้องบอกว่าเพิ่งไปจับหินอุกกาบาตมาไม่กี่วันนี้เอง อยู่ๆเขาก็ให้ไปรับ และพาหินไปเดินทางหน่อย อยู่ดีๆก็ได้มาเจออะไรแบบนี้ เป็นอุกกาบาตที่ส่งต่อมาจากอเมริกา คุณพิษจึงเล่าว่าทางเราเคยได้รับกระแสข่าวภายในเรื่องเขื่อนที่มันไม่ไกลจากกรุงเทพ ตอนนั้นที่เราได้ยิน ถ้าพูดแบบบ้านๆ คือตระหนก ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น เพราะเรามองเห็นความเสียหาย แต่ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเราจะได้ยินอีกครั้งหนึ่ง หมอปลายจึงตอบว่า แล้วดวงจิต ดวงวิญญาณที่จะรักษาตรงนั้นไว้ได้ คือพระนเรศวรและกองทัพ ฉะนั้นเราจะต้องไปเพิ่มพลังให้ท่าน เพื่อให้เหตุตรงนั้นชะลอ คุณพีทจึงบอกว่าการตื่นรู้ครั้งยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ มันไม่ใช่การตื่นรู้ที่มาจากการเรียนรู้และการศึกษา พฤติกรรมบางอย่างเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง เช่นเราเคยไปขอต่างๆ ใดๆ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้เราสมหวัง หรือให้ชีวิตเราราบรื่น ดำเนินต่อไปอย่างสงบสุข ตอนนี้ก่อนที่เราจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกๆองค์ หรือตามที่ไหนก็ตาม ให้มอบผลบุญในสิ่งที่เราปฏิบัติมา กลับไปให้ท่านก่อน ที่เราจะรับพลังกลับมา เราส่งไปให้ท่านก่อน แล้วไม่ต้องคิดว่าเราไม่มีพลัง ไม่มากก็น้อย ทุกคนมีพลังอยู่ในตัวเอง มาจากความแน่วแน่ในการตั้งจิตที่จะระลึกถึง สิ่งที่เราจะมอบให้ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญกว่า หากเป็นไม่ได้ในทุกๆครั้ง ให้สวดมนต์ให้พลังไปในทางการสวดมนต์ก็ยังดี และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ดิฉันได้รับรู้และนำมาเล่าสู่ทุกท่านในวันนี้ค่ะ จะเชื่อหรือไม่สุดแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่าน แต่อย่าลืมว่าภัยที่ร้ายแรงที่สุด ไม่ใช่เขื่อน ไม่ใช่น้ำ แต่คือความประมาทในใจเราเอง หากเราเตรียมใจไว้ล่วงหน้า แม้ฟ้าจะถล่ม ดินจะแยก เราก็ยังมีโอกาสรอด และขอฝากไว้ว่าทุกนิมิต ทุกคำเตือน อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่อาจจะเป็นเสียงเตือนสุดท้ายก่อนเหตุการณ์จะเริ่มต้นขึ้นจริงๆ สำหรับวันนี้ ดิฉันและช่องนิมิตพิศวงขอลาไปก่อน หากท่านชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่าง แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่กับเรื่องราวที่น่าสนใจในครั้งหน้า แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ